พรรณนาความแห่งคาถาที่ 3 คาถาว่าด้วยวาจาเป็นสุภาษิตหน้า 180 ถึง 194 ในคำว่าและประสบทุกข์นี้พึงกล่าวกับกรุชาดกในจตุกนิบาตและเจติยชาดกในอัฏฐกนิบาต เพราะฉะนั้นบุคคลควรกลัวแต่มุสาวาทเหมือนกินนรสองตนในอดีตกาล เรื่องกินนรสองตน ดังได้สดับมา พรานชาวกรุงพาราณสีคนหนึ่ง ไปป่าหิมพานต์นำกินนรสองผัวเมียมาถวายพระเจ้ากรุงพาราณสี อันท้าวเธอตรัสถามว่า กินนรเหล่านี้มีคุณอย่างไร ทูลว่าพระเจ้าข้า กินนรสองตนนี้ย่อมขับร้องด้วยเสียงอันไพเราะ และฟ้อนรำน่าพอใจ แม้มนุษย์ทั้งหลายก็ไม่รู้ที่จะขับร้องและฟ้อนรำได้อย่างนี้ พระราชาทรงยินดี ได้พระราชทานทรัพย์เป็นอันมากแก่พราหมณ์แล้ว ตรัสกับเหล่ากินนรว่า จงขับร้องฟ้อนรำไป กินนรเหล่านั้นคิดว่า ถ้าพวกเราขับร้องจักไม่อาจทำพยัญชนะให้บริบูรณ์ไซ ก็จะชื่อว่าขับร้องไม่ไพเราะ พระราชาจักทรงติ จักทรงฆ่าพวกเราเสีย ก็แล เมื่อพวกเรากล่าวมากไป ก็จะกลายเป็นมุสาวาท ดังนี้แล้ว แม้ถูกพระราชาตรัสบ่อยๆ ก็ไม่ขับร้องไม่ฟ้อนรำ เพราะกลัวมุสาวาท พระราชาทรงเกรี้ยวตรัสสั่งว่า ท่านทั้งหลายจงฆ่ากินนรเหล่านี้ แล้วย่างเนื้อนำมา กินนรได้ฟังพระดำรัสนั้นคิดว่า พระราชากริ้วแล้วจักทรงฆ่าพวกเราอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเราจะกราบทูลในบัดนี้ จึงกล่าวคาถานี้ว่า คำเป็นทุพภาษิตตั้งแสน ก็ไม่ถึงแม้เสี้ยวหนึ่งแห่งคำที่เป็นสุภาษิต กินนรรังเกียจคำทุพภาษิตหมองหม่นอยู่ เพราะเหตุนั้นกินนรจึงไม่ขับ หาใช่เป็นเพราะความเขาไม่ แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสังกะมาโนความว่ารังเกียจคำทุพภาษิตอย่างนี้ว่า เราเมื่อกล่าวพึงกล่าวคำทุพภาษิตในการบางครั้ง บทว่ากิเลเส ได้แก่หมองหม่น คือลำบากใจ บทว่าตัสมาความว่าด้วยเหตุนั้นจึงไม่ขับร้องแด่พระองค์ บทว่าณพาละยัง แปลว่าเพราะความเป็นผู้เขลาหามิได้ พระราชาทรงยินดีต่อกินนรแล้วตรัสว่าจงปล่อยกินรีไป จงนำไปป่าหิมพานต์เถิด จงปิ้งกินนรในเวลากินอาหารเช้าในเวลาเช้า กินนรได้ฟังพระดำรัสนั้นแล้วคิดว่าพระราชานี้จะทรงฆ่าเรา ผู้ไม่พูดเสียแน่นอน ควร เราจะกราบทูลในบัดนี้ จึงกราบทูลว่า มหาราชเจ้า ธรรมดาฝูงสัตว์เลี้ยงที่มีหญ้าเป็นภักษา มีเมฆฝนเป็นที่พึ่ง ส่วนเหล่ามนุษย์ชื่อว่ามีสัตว์เลี้ยงเป็นที่พึ่งเพราะอาศัยปัญจโครสเลี้ยงชีวิต ส่วนข้าพระองค์มีพระองค์เป็นที่พึ่ง พระองค์เป็นที่พำนับของข้าพระองค์ ส่วนภริยาของข้าพระองค์ก็มีข้าพระองค์เป็นที่พึ่ง ข้าพระองค์เป็นที่พำนับของภริยานั้น ก็พวกข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ ย่อมไม่ทอดทิ้งกันและกัน เพราะฉะนั้นถ้าพระองค์ทรงประสงค์จะส่งภริยาไปป่าหิมพานต์ไซ ขอพระองค์ทรงฆ่าข้าพระองค์เสียก่อนแล้วจึงส่งภริยาไปภายหลัง พระราชาทรงยินดีแม้ต่อกินนรแล้ว จึงยังกินนรทั้งสองนั้นให้นั่งอยู่ในกรงทอง ตรัสสั่งให้หาพรานผู้นั้นแลมาแล้ว ตรัสว่า เจ้า จงไปปล่อยไว้ณที่ที่จับมาเถิด พรานนั้นได้ทำตามพระดำรัสสั่งนั้น กินนรสองผัวเมียนั้นไม่กล่าวคำทุพภาษิตเพราะกลัวมุสาวาทอาศัยคำสุภาษิตของตนแท้ๆพ้นจากมรณะทุกข์แล้วดังพรรณนามาฉะนี้ เพราะฉะนั้นบุคคลผู้มีปัญญาดีปรารถนาพ้นจากมรณะ พึงละคำเลาะแหละพูดแต่คำจริงแร เรื่องกินนรมาในอรรถกถาตักการิยชาดกในเตระสนิบาต พระวังคีสเถระอ้างคำสุภาษิต แม้พระวังคีสเถระ เมื่อจะยังกุลบุตรให้เข้าใจความนี้นี่แล จึงกล่าวคาถานี้ ซึ่งนับเข้าในสุภาษิตสูตร เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า คำสัตย์แลเป็นวาจาไม่ตาย นี่เป็นธรรมเก่า สัตบุรุษทั้งหลายตั้งมั่นแล้ว ในคำสัตย์อันเป็นประโยชน์ด้วย เป็นธรรมด้วย แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอมตาความว่าคำสัตย์ชื่อว่าวาจาไม่ตาย เพราะเป็นวาจายังประโยชน์ให้สำเร็จ สมจริงดังพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในอารวกะสูตรว่าคำสัตย์แล ยังประโยชน์ให้สำเร็จกว่ารถทั้งหลายดังนี้ บาทคาถาว่าเอสะธัมโมสนันตโน ความว่าธรรมที่ชื่อว่าวาจาสัตย์เป็นธรรม คือจริยาประเพณีเก่า ความจริงคำสัตย์นี้นี่แล คนเก่าทั้งหลายประพฤติกันมานานแล้ว ด้วยว่าคนเก่าเหล่านั้นไม่กล่าวคำเหล่าแหละเลย ด้วยเหตุนั้นแล พระวังคีสะเถระจึงกล่าวว่าสัตบุรุษทั้งหลายตั้งมั่นแล้วในคำสัตย์อันเป็นประโยชน์ด้วยเป็นธรรมด้วยดังนี้ สัตบุรุษเหล่านั้นพึงทราบว่าในประโยชน์และธรรมเหล่านั้น เป็นผู้ชื่อว่าตั้งมั่นแล้วในประโยชน์ของตนและชนเหล่าอื่น ก็เพราะตั้งอยู่ในคำสัตย์นั้นแล และชื่อว่าเป็นผู้ตั้งมั่นแล้วในธรรม ก็เพราะเป็นผู้ตั้งมั่นในประโยชน์นั่นเอง อีกอย่างหนึ่ง บททั้งสองเป็นวิเศษณะของสัจจะ สัตบุรุษทั้งหลายตั้งมั่นแล้วในคำสัตย์ ในคำสัตย์เช่นไร ในคำสัตย์ที่เป็นประโยชน์ด้วย เป็นธรรมด้วย คำสัตย์ชื่อว่าเป็นประโยชน์ เพราะไม่ไปปราศจากประโยชน์ของชนเหล่าอื่น มีคำอธิบายว่าย่อมทำความไม่ผิด ชื่อว่าเป็นธรรม ก็เพราะแม้เมื่อคำสัตย์ทำความไม่ผิดอยู่ ไม่ไปปราศจากธรรม มีคำอธิบายว่าคำสัตย์ย่อมยังกิจที่ประกอบด้วยธรรมเท่านั้นให้สำเร็จ ก็ธรรมดาบุคคลผู้พูดคำสัตย์ย่อมนำประโยชน์มาให้ ทั้งแก่ตน ทั้งแก่ชนเหล่าอื่น เหมือนอธิมุตกะสามเณรและมหาสุตตะโสมบัณฑิตเป็นต้น ในบุคคลทั้งสองนั้น เรื่องอธิมุตกะสามเณรกล่าวไว้แล้ว ในอธิการแห่งการเสพบัณฑิตนั่นแล เรื่องมหาสุตโสมบัณฑิตก็พึงตรวจดูในอสีตินิบาต เรื่องสตรีผู้รักษาคำสัตย์ ดังได้สดับมาในกาลก่อนสตรีคนหนึ่งไม่ได้ให้ทาน ไม่ทำการบูชา ไม่สดับธรรมเลย รักษาเพียงคำสัตย์อย่างเดียว ทำกาละแล้วไปบังเกิดในเทวโลก ทีนั้นพระมหาโมคคัลลานะจาริกไปในเทวโลก ยืนอยู่ใกล้ประตูวิมานของเทพธิดานั้น ถามนางผู้มาสำนักตนว่า สมบัติของเธอมาก เธอทำกุศลอะไร จึงได้สมบัตินี้ นางละอายใจ เพราะสมบัตินั้นตนได้ด้วยกรรมเล็กน้อย แม้ไม่ปรารถนาจะบอก ถูกพระเถระถามบ่อยเข้า ไม่อาจจะปกปิดไว้ได้ จึงเรียนว่า ดิฉันรักษาเพียงคำสัตย์ พระเถระสดับคำนั้นแล้ว มาถวายบังคมพระศาสดา ในพระเชตวันแล้วทูลถามว่า พระเจ้าข้า บุคคลอาจได้ทิพย์สมบัติด้วยคุณเพียงพูดแต่คำสัตย์ได้หรือ พระศาสดาตรัสว่า โมคคัลลานะ เหตุไฉนเธอจึงถามเราเล่า ความข้อนี้เทพธิดาบอกแก่เธอแล้วมิใช่หรือ ดังนี้แล้วจึงตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายแม้กล่าวแต่เพียงคำสัตย์ย่อมไปเทวโลกได้เหมือนกัน เรื่องนี้มาในกถาพรรณนาคาถาว่า สัจจังพเนนะกุจชัยยะเป็นต้นในโกรธวรรคธรรมบท วาจาสุภาษิตเป็นมงคล ดังนั้น วาจาที่ประกอบด้วยองค์คืออวัยวะสี่มีกล่าวคำสุภาษิตเป็นต้น จึงชื่อว่าเป็นสุภาษิต วาจาสุภาษิตนั้นจัดเป็นมงคล เพราะนำมาซึ่งโลกิยสุขและโลกุตระสุข ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวไว้ในอรรถกถาสุภาษิตสูตรว่า พระผู้มีพระภาคเมื่อตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย วาจาประกอบด้วยองค์สี่เหล่านี้แล เป็นสุภาษิต ดังนี้ชื่อว่าทรงปฏิเสธวาจาที่ประกอบด้วยอวัยวะมีปฏิญญาเป็นอาทิ และสมบัติคือนามลิงวจนะวิภัตติกาลและการก ซึ่งชนเหล่าอื่นบัญญัติแก่ชนเหล่าอื่นว่าเป็นสุภาษิตโดยธรรม แท้จริง วาจาประกอบด้วยทุจริต มีคำส่อเสียดเป็นต้น แม้ถึงพร้อมด้วยอวัยวะเป็นต้น ก็ชื่อว่าทุพภาษิต เพราะนำมาซึ่งความพินาศแก่ตนและชนเหล่าอื่น ส่วนวาจาประกอบด้วยองค์สี่นี้ แม้ถ้าเป็นวาจานับเข้าในภาษาของชาวมิลักขะ หรือนับเข้าในเพลงขับของเด็กหญิงผู้นำหม้อน้ำ ถึงอย่างนั้นก็ชื่อว่าเป็นสุภาษิตอยู่นั่นเอง เพราะนำมาซึ่งโลกิยสุขและโลกุตระสุข เพลงขับที่เป็นสุภาษิตอาจให้บรรลุคุณพิเศษ ก็ในข้อนี้มีภิกษุนักวิปัสสนาประมาณ 60 รูปกำลังเดินทางได้สดับเด็กหญิงชาวสีหน ผู้เฝ้าข้าวกล้าที่ข้างทางในเกาะสีหน ผู้ขับเพลงขับอันประกอบด้วยชาติ ชรา พยาธิ มรณะ ด้วยภาษาสีหน นั่นแล แล้วบรรลุพระอรหันต์เป็นอุทาหรณ์ อีกอุทาหรณ์หนึ่ง ภิกษุชื่อว่าติสสะผู้ปรารภวิปัสสนากำลังเดินไปโดยทางใกล้สระประทุม สดับเด็กหญิงผู้หักประทุมในสระปทุม ขับเพลงขับอยู่ดังนี้ว่า ดอกปทุมชื่อโกกนทะ บานแล้วในเวลาเช้า ถูกแสงพระอาทิตย์แผดเผาให้เหี่ยวแห้งไปฉันใด สัตว์ทั้งหลายพูดถึงความเป็นมนุษย์ย่อมเหี่ยวแห้งไปด้วยกำลังชราฉันนั้น ดังนี้แล้วบรรลุพระอรหันต์ อันหนึ่ง บุรุษผู้หนึ่งในพุทธันดร เวลาว่างพระพุทธเจ้าหนึ่ง กลับจากป่าพร้อมกับบุตร7 คน ฟังเพลงขับของสตรีผู้หนึ่งซึ่งกำลังเอาสากตำข้าวสารดังนี้ว่า สรีระนี่อาศัยหนัง มีผิวเหี่ยวแห้ง ถูกชราย่ำยีแล้ว สรีระนี่ถึงความเป็นอามิตร คือเหยื่อแห่งมฤตยู ย่อมตกไปเพราะมรณะ สรีระนี่เป็นที่อยู่ของหมู่หนอน เต็มไปด้วยซากศพต่างๆ สรีระนี่เป็นภาชนะของไม่สะอาด สรีระนี่เสมอด้วยท่อนไม้ แล้วพิจารณาอยู่ก็บรรลุปัจเจกโพธิญาณพร้อมกับบุตรทั้งหลาย แม้เทพดาและมนุษย์เหล่าอื่น บรรลุอริยภูมิด้วยอุบายเช่นนี้เป็นอุทาหรณ์ ก็ข้อที่ภิกษุ500 รูปสดับคาถาอันพระผู้มีพระภาคผู้ฉลาดในอาสยานุสยญาณ ตรัสโดยในว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นต้นแล้วบรรลุพระอรหันต์และเทพดาและมนุษย์เป็นอเนกสดับคาถาอันประกอบด้วยขันธ์อายตนะเป็นอาทิในพระสูตรแล้ว บรรลุพระอรหันต์ไม่น่าอัศจรรย์ แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นคำว่าอนัจฉลิยังปเนตังยังความว่าข้อที่สดับพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วจึงบรรลุพระอรหันต์ไม่น่าอัศจรรย์เลยส่วนข้อที่สดับเพลงขับซึ่งเด็กหญิงเป็นต้นกล่าวแล้วบรรลุพระอรหันต์น่าอัศจรรย์เหลือเกิน อธิบายว่าข้อนั้นยังกุลบุตรทั้งหลายให้เข้าใจความที่แม้เพลงขับเช่นนั้นก็เป็นสุภาษิต ก็เพราะเสียงนั่นเองชื่อว่าวาจาโดยในที่กล่าวแล้วในหนหลังในมงคลข้อว่าสุภาษิตาจะยาววาจานี้หาใช่เจตนาและวิรัติไม่ ฉะนั้นวาจานี้จึงไม่นับเข้าในมงคลข้อว่าวินัยนี้เพราะในอาคาริยวินัยเจตนามีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดเท็จเป็นต้นก็ดีวิรัติก็ดีย่อมควร เสียงไม่ควร ความข้อนี้แม้ในอรรถกถาอัฏฐสารินีท่านก็กล่าวไว้แล้วเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสวาจาสุภาษิตไว้โดยความเป็นมงคลแผนกหนึ่ง แต่คำใดท่านกล่าวไว้ในอรรถกถาว่าก็เพราะวาจาสุภาษิตนี้นับเข้าในวินัยนั่นเอง ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงไม่ทรงสงเคราะห์วาจาสุภาษิตนั่นด้วยวินัยศัพท์ พึงสงเคราะห์แต่วินัยอย่างเดียวดังนี้ บรรดาคำทั้งสองนั้นในคำว่านับเข้าในวินัยจึงค้นหาเหตุ พระอรรถกถาจารย์แสดงความที่วาจาสุภาษิตนั้นเป็นวาจาที่พระผู้มีพระภาคพึงตรัสไว้โดยความเป็นมงคลแผนกหนึ่งด้วยคำนี้ว่าเอตังอสังคันหิตวาสองบทว่าวินโยสังคเหตโพ ความว่าควรสงเคราะห์วินัยสองอย่างตามที่กล่าวมาแล้วนั่นแล ด้วยวินัยศัพท์ไม่ควรสงเคราะห์วาจาสุภาษิตพึงเห็นสันนิษฐานว่าพระอรรถกถาจารย์ย่อมแสดงแม้ความที่วาจาสุภาษิตนั้นไม่นับเข้าในวินัยด้วยสองบทนี้ดังนี้ส่วนในอรรถกถาท่านกล่าวคำเพียงเท่านี้เท่านั้นแม้วาจาสุภาษิตนี้พึงทราบว่าเป็นมงคลเพราะนำมาซึ่งประโยชน์สุขในโลกทั้งสองคาถาในที่หนึ่งจบ ในที่สองอีกในหนึ่งวาจาเป็นเครื่องแสดงธรรมแก่ชนเหล่าอื่นพึงทราบว่าเป็นวาจาสุภาษิตในมงคลข้อนี้ ความจริงวาจาสุภาษิตนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นมงคลเพราะเป็นปัจจัยแห่งประโยชน์สุขในโลกทั้งสองและบรรลุพระนิพพานแห่งสัตว์ทั้งหลายเหมือนการอยู่ในประเทศอันสมควรฉะนั้นแท้จริงพระพุทธพจน์ท่านก็กล่าวว่าเป็นสุภาษิตเพราะเป็นวาจาสูงสุดแห่งวาจาทั้งปวง โดยความเป็นวาจาอันเกษม พระวังคีสะเถระว่าพระพุทธพจน์เป็นวาจาสูงสุด แม้พระวังคีสะเถระเมื่อจะยังกุลบุตรให้เข้าใจความนี้นี่แลจึงกล่าวคาถานี้อันนับเข้าในสุภาษิตสูตรเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าตรัสพระวาจาใดอันเกษมเพื่อบรรลุพระนิพพานเพื่อทำที่สุดทุกข์พระวาจานั้นแล เป็นวาจาสูงสุดแห่งวาจาทั้งหลายแก้อรรถในอันมาในอรรถกถาสุภาษิตสูตรนั้นว่าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าเขมังคือไม่มีภัยได้แก่ไร้อุปัทวะ คำเฉลยคำย้อนถามว่าเพราะเหตุไรท่านจึงกล่าวว่าพระนิพพานเป็นต้น อธิบายว่าชื่อว่าเกษมเพราะวาจานั้นให้บรรลุกิเลสนิพพานและเป็นไปเพื่อทำที่สุดวัฏทุกข์ อีกอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสวาจาใดชื่อว่าเกษม เพราะประกาศมรรคอันเกษมก็ตรัสเพื่อประโยชน์อะไรตรัสเพื่อบรรลุพระนิพพานคือเพื่อถึงกิเลสนิพพานและเพื่อทำที่สุดทุกข์คือเพื่อทำให้แจ้งซึ่งอมตะนิพพานอันนับว่าที่สุดแห่งทุกข์ในวัฏฏะ วาจานั้นแลสูงสุดคือประเสริฐสุดแห่งวาจาทั้งปวงโดยส่วนเดียวแท้จริง จำนวนผู้ได้ดื่มอมฤตรสเพราะฟังวาจาสุภาษิต ในอันมาในอรรถกถาเอกนิบาตอังคุตระนิกายว่า พรหม18โกฏอันพระอัญญาโกณฑัญญะเถระฟังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้วดื่มน้ำอมฤต พระปัญจวัคคียะเถระ ฟังอนันตลักขณสูตรในวันดิถีที่5ตั้งอยู่ในพระอรหันต์ บุรุษ55คนมียัสสกุลบุตรเป็นต้นฟังเทศนาของพระศาสดาแล้วตั้งอยู่ในพระอรหันต์ ภัททวัคคิยะกุมาร 30 คน ฟังเทศนาของพระศาสดาในชัดดงฝ้าย ได้ตั้งอยู่ในผลทั้งสามเบื้องต่ำ ชติน 1,001 ฟังอาทิตตปริยายสูตร ในคยาศีสะประเทศ ตั้งอยู่ในพระอรหันต์ พราหมณ์และคฤหบดี 11 นหุต 11 หมื่น มีพระเจ้าพิมพิสารเป็นประมุข ฟังเทศนาของพระศาสดาในสวนตาลหนุ่ม ตั้งอยู่ในพระโสดาปัตติผล นหุต 11,000 ตั้งอยู่ในสารณะ สัตว์ 84,000 ดื่มน้ำอมฤตในเวลาจบอนุโมทนาด้วยติโรกุดะสูตร ในสมาคมแห่งนายสุมณมาลาการก็เหมือนกัน ในสมาคมแห่งช้างธนบาล สัตว์ 11,000 ดื่มน้ำอมฤต ในสมาคมแห่งคทิรังคะชาดก ในสมาคมแห่งชัมพุกาชีวกะ และในสมาคมแห่งอานันทเศรษฐี สัตว์ 84,000 ดื่มน้ำอมฤต และในวันที่ตรัสปารายณสูตร สัตว์ 14 โกฏ ในวันแสดงยมกปาฏิหาริย์ สัตว์ 20 โกฏ เมื่อพระศาสดาทรงแสดงพระอภิธรรมในดาวดึงสภพ สัตว์ 80 โกฏ ในวันเสด็จลงจากเทวโลก สัตว์ 30 โกฏ ในสกกะปัญหสูตร เทพดา 80,000 ดื่มน้ำอมฤต ในสถานทั้งสี่นี้ คือในมหาสมัยสูตรหนึ่ง มงคลสูตรหนึ่ง จุระราหุโลวาทสูตรหนึ่ง สมจิตตปฏิปทาสูตรหนึ่ง สัตว์ผู้ได้บรรลุอภิสมัยกำหนดไม่ได้ อรรถกถาธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ในมหาวรรคสังยุตตนิกายว่า พระอัญญาโกณฑัญญะเถระ ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พร้อมกับพรหม 18 โกฏ อรรถกถามหาสมัยสูตรว่า เทพดาประมาณแสนโกฏบรรลุพระอรหันต์ เทพดาผู้บรรลุมรรคสาม พ้นที่จะนับได้ อรรถกถามงคลสูตรก็เหมือนกัน อรรถกถาจุระลาหุโลวาทสูตร ในอุปริปันธาตว่า เทพดาบางเหล่าได้เป็นพระโสดาบัน บางเหล่าเป็นพระสกทาคามี บางเหล่าเป็นพระอนาคามี บางเหล่าเป็นพระขีณาสพ ก็แลจะกำหนดนับเทพดาเหล่านั้นว่ามีประมาณเท่านี้ไม่ได้เลย อรรถกถาราหุลสูตร ในเอกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า ในเวลาจบเทศนา พระราหุลเถระบรรลุพระอรหันต์พร้อมกับเทพดาประมาณแสนโกฏ เทพดาผู้เป็นพระโสดาบัน สกทาคามี และอนาคามีนับไม่ได้ อรรถกถาสมจิตตสูตร ในทุกกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า ในเวลาจบเทศนา เทพดาประมาณแสนโกฏบรรลุพระอรหันต์ เทพดาผู้เป็นพระโสดาบันเป็นต้นกำหนดไม่ได้เลย เทพดาแสนโกฏบรรลุพระอรหันต์ในมหาสมัยสูตร ในมงคลสูตร และจุลลาหุโลวาทสูตร ก็เหมือนในสมาคมนี้ เทพดาและมนุษย์เป็นพระโสดาบันเป็นต้นกำหนดไม่ได้เลย อรรถกถาปราภวสูตร ในปฐมวรรคสุตตนิบาตว่า ในเวลาจบเทศนา เทพดาผู้ฟังทางเสื่อมทั้งหลาย ปราภวสูตร เริ่มตั้งความเพียรโดยปัญญาตามสมควรแก่ความสังเวชที่เกิดขึ้นแล้ว บรรลุโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล ผลที่จะนับ ดังท่านกล่าวไว้ว่า เทพดาประชุมกันในสถานเหล่านั้น คือในมหาสมยสูตรหนึ่ง มงคลสูตรหนึ่ง สมจิตตสูตรหนึ่ง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรหนึ่ง ปราภวสูตรหนึ่ง มากะมายะประมาณไม่ได้ ก็การตรัสรู้ธรรมในสถานเหล่านี้ ใครๆไม่พึงนับโดยคำนวณ เพราะฉะนั้น พระพุทธพจน์มีธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นต้น ตามที่กล่าวมา พึงเห็นว่าเป็นวาจาสุภาษิตโดยพิเศษแล ในที่สองจบ กถาว่าด้วยวาจาเป็นสุภาษิตจบ พระผู้มีพระภาคตรัสมงคลสี่ประการ คือ ความเป็นพหูสูตหนึ่ง ศิลปะหนึ่ง วินัยที่ศึกษาดีหนึ่ง วาจาเป็นสุภาษิตหนึ่ง ด้วยคาถานี้ดังพรรณนามาฉะนี้ แม้คำเป็นคาถานี้ก็เป็นปัทยาวัตรแล พรรณนาความแห่งคาถาที่ 3 จบ